สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสันเพลงที่เราคิดถึงนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนวันวานกันแบบแบ๊วๆเฮ้ย เป็นยังไง วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะ ไปนึกถึง ในช่วงยุค 90 นะคะ กับสองสาว Four Mod ยังไงสองสาวชื่อดังจากค่ายกามิกาเซ่นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยอยู่มาแบบ คุณผู้ชมค่ะ ตั้งแต่ 2549 นะโอ้โหกี่ปีอ่ะ เป็นแบบ 10 20 ปีแล้วมั้งเนี่ย นานมากนะคะ 10 กว่าปีเลยนะ ก็โอ้โหเป็นแบบอยู่มานานมากๆ แล้วก็อยู่กันกับค่ายกามิกาเซ่นะคะ ซึ่งจริงๆ ค่ายกามิกาเซ่เนี่ยมีอีกหลากหลายศิลปินมากๆ ในยุค 90 คือแบบสุดๆ แล้วนะคะ แล้วก็เพลงที่เป็นเพลงแรกรวมไปถึงเป็นเพลงที่ก็ดังติดหูติดชาร์ตมากเลยนะคะ นั่นก็คือชื่อเพลงว่าหายใจเป็นเธอนั่นเองค่ะ เนื้อเพลงน่ารักมากเลยนะคะ ก็คือมันจะร้องแบบว่าหายใจเข้าก็ เธอเป็นแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ขอกันเข้ามาได้เลยทุกช่วงดีเจนะคะ ที่ดนตรีสีสัน 98.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ อยากจะฟังเพลงยุค 90 ขอกันเข้ามาได้เลยค่ะ